ในช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะยกทัพเชิญยิ้มเชิญอร่อยก่อนบ่ายคลายเครียดส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ที่บริเวณชั้น 1 โซนทะเลหมอกศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายนายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยก่อนบ่ายคลายเครียดนำโดยอาเป็ดเชิญยิ้มจักกะบุ๋มเชิญยิ้มดาราตลกนักแสดงชื่อดังนำทีมยกทัพผู้ประกอบการร้านอาหารของอร่อยชื่อดังกว่า 88 ร้านค้าทั่วประเทศค่ะมาจัดแสดงจัดจำหน่ายแบบครบครันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงรายและยังสร้างรอยยิ้มพร้อมความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง
งานนี้นะครับจะจัดไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายครับภายในงานมีกิจกรรมความบันเทิงจากศิลปินตลกจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดพร้อมอิ่มอร่อยกับร้านอาหารชื่อดังทั่วประเทศนะครับมาจำหน่ายด้วยราคาเป็นกันเองท่ามกลางบรรยากาศล้านนาความรื่นเริงและกลิ่นอายอารยธรรมท้องถิ่นด้วยนะครับ
แค่